อันนี้ผมมา ต้นผมมีปัญหานะครับ ต้นนี้มันโตแล้วเนี่ยมันมันโตแล้วมันก็ รู้สึกว่าผมรีบปลูกเกิน นะครับ แล้วก็เลยก็เลยทำรดน้ำแล้วก็เลยทำให้น้ำมันไหลเหมือนหลังเต่า เมื่อก่อนนี้ผมปลูก ปุ๊บ ดินยังไม่เซ็ตตัวมันเป็นท้องกระทะข้างล่าง ตรงนี้ครับในวงเนี่ยมันเป็นท้องกระทะ คราวนี้มันโตในระดับหนึ่ง ครับผมว่าคิดว่ามันไม่ได้เป็นโรคอะไรหรอก น้ำมันขังมากเกินไปผมก็เลยสไลด์ดินออกมาเนี่ย ข้างเนี่ยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะดูว่าถ้าดินมันมีปัญหาจริงๆอ่ะ หรือระบบราก ผมกลัวว่าเป็นด้วยระบบราก นะครับ อันนี้ก็ อันนี้ยังยังถึงไม่มากเท่าไหร่เพราะว่าหนึ่ง ไม่แตกยอด นะไม่ใช่เป็นโรคเป็นอะไรนะเดี๋ยวผมจะลองวัดค่าดินดูถ้าค่าดินมันโอเคเนี่ย มันก็ นะมันก็ไม่ไม่มีปัญหานะครับ แต่ถ้า ถ้าดินดีก็จะเป็นพวกระบบราก ครับ เราทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะครับ อ่ะ เนี่ยมันจะเป็นยอดด้วนๆอย่างนี้ครับท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวผมจะมาแก้ไข เพราะผมเคยแก้ไปหายไปบ้างละครับเนี่ย ยอดไม่ไป ผมว่าเป็นด้วยระบบ รากหรือ เวลา ตอนนั้นผมรีบปลูกเกิน พอปลูกปุ๊บมันก็เป็นท้องกระทะเป็นแอ่งไปเลย น้ำก็ขังอยู่ตรงนี้ระบบรากก็ไม่เดิน ครับก็ เดี๋ยวซอยกิ่งสักหน่อยครับ เออ เดี๋ยวผมจะอ่าแก้ไขด้วยลดลาดด้วยไอ้ตัว แอนเนก้ากับ อ่าผมนำมาจาก ประเทศสเปนอีกตัวหนึ่งครับแล้วเราวัดค่าดินหน่อยสิ ค่าดินอยู่ที่ห้า ห้าจุดห้า ก็คงจะไม่ไม่นั่นเท่าไหร่ครับก็ก็ได้เพราะว่าหนึ่งผมว่าเป็นด้วยระบบของรากของเราเพราะว่า ตรงเนี้ย แฉะ เนี่ย ระบบ ฮะ หกจุดห้า ดินไม่มีปัญหาแต่ว่าผมว่าระบบรากของต้นพันธุ์ของผม นะครับตอนนี้วิธีแก้ไขเนี่ย ผมว่าจะแก้ไขแบบนี้ ครับเดี๋ยวลองดูกันนะครับ ผมซึ่งนำผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ๆเพื่อจะทดลองที่สวน นะ อืม ว่ากันไปนะครับก็ ช่วงที่เราต้อง ไม่ต้องไปปลูกใหม่เพราะว่าตัวนี้มันมีปัญหาเรื่อง ระบบรากแน่นอน นะครับ คือระบบรากเนี่ยผมทำดิน มันมันจริงๆแล้ว ผมปลูกรีบปลูกไปหน่อย ตรงกลางก็เป็นท้องกระทะดินยุบ ข้างล่างข้างๆก็เป็นไหลคราวนี้น้ำมันก็อยู่ตรงตรงที่ราก คือปัญหาตรงนี้แหละ ไม่ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับเดี๋ยวผมจะใช้ บัวราดดีกว่า หนึ่งบัวต่อหนึ่งต้น ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ นะ แอนเนกานะครับเป็น แร่ธาตุนะ ธรรมชาติ แต่เป็นครีมนะครับผมแนะนำให้เกษตรกร ลดลาดดีกว่านะครับ เปิดใหม่ๆเลยครับอันนี้เป็นการทดลองนะครับส่วนแรกนะครับส่วนแรกเลย ก็จะทดลองว่าเออมันจะฟื้นมาไหม ใบมันไม่ ไม่สมบูรณ์อาจจะเป็นครีมนะครับ หนึ่งช้อนกาแฟครับ ต้องละลายข้างนอกก่อนนะครับ หนึ่งช้อนกาแฟครับ นะฮะ ท่านผู้ชมต้องทำต้องรดน้ำก่อนนะครับแล้วก็ดูว่า มันจะได้ไม่เปลืองแล้วผมใช้บัวรดราดนะครับ แอนนิก้านะครับแอนนิก้าตัวนี้ นะครับ เป็นขั้นทดลองนะครับพื้นฐาน ครับ ต้องละลายก่อนนะครับ อ่าวันนี้วันที่เก้า วันเสาร์วันที่เก้าพฤศจิกายนนะครับ อ่าเดี๋ยวผมทดลองสักสองครั้งเนี่ยถ้ามันฟื้นขึ้นมาปั๊บเดี๋ยวผมทดลองให้ท่านผู้ชมดูนะอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวอาทิตย์หน้าผมก็จะ ก็จะมาทำให้ มาดูอีกครั้งหนึ่งผลงานนะครับ ผมว่าสักสองครั้ง แต่ผมมี อันแปลกใหม่นะครับอันนี้เดี๋ยวผมใส่ในบัวก่อนนะครับ รสราดนะครับมันจะเป็นสีแบบนี้นะครับ อ่า ป้องกันพวกเชื้อรารากไม่เดินนะครับ อ่าใบเหลืองครับ แต่ผมมีผลิตภัณฑ์ตัวนี้เป็นตัวใหม่ที่สุดนะครับ เพิ่งนำมาใช้กับสวนผมเป็นสวนแรกในประเทศไทย ตัวนี้เป็น ตัวเลโวอามินนะครับ เป็นสีชมพูเนี่ยเป็นหัวเชื้ออะมิโนนะครับเป็นหัวเชื้ออะมิโน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นำเข้าจากประเทศสเปนนะครับอันนี้ ยังไม่มีในประเทศไทยนี่ยังไม่มีเป็นเจ้าแรกและเป็นเจ้าเดียวที่ผมเอามานำมาใช้ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับแต่ผมก็ จะลองใช้ดูนะครับว่าถ้ามันตอบ โจทย์ยังไงก็ผมก็ว่าโอเคแต่ เราก็จะได้แนะนำให้ท่านผู้ชมนะครับ แต่ถ้าไม่ตอบโจทย์นะจะเป็นสีออกอย่างนี้ นะครับผมว่าที่ สเปนเขาก็ มีผลิตภัณฑ์ เขาก็ล้ำสมัยอยู่แล้วนะครับเรื่องการปลอดภัยนะครับหนึ่งเขาเน้นความปลอดภัยพืชผักสวนครัวอะไรพวกนี้นะฮะปลอดภัยทางด้านอ่าเคมีสารตกค้างอยู่แล้วนะครับไอ้ตัวนี้ ครั้งแรก วันนี้วันที่เก้า ผมจะนำลองมาใช้ดูนะครับ จะ ผสมกับแอนเนก้าตัวนี้นะครับ ก็ มันก็เป็นสูตรอะมิโนนะครับ อ่าเป็น amino acid ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ เดี๋ยวผมจะใส่หนึ่งช้อนแกงครับหรือสิบซีซี ผมเห็นกระบวนการการผลิตของเขาผมว่าน่าเชื่อถือนะครับแต่เราก็ลองใช้เป็นเจ้าแรกนะครับจะเป็นน้ำแบบนี้นะครับ อันหนึ่งช้อนครับ นะครับ แล้วก็กวนนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราลองกวนให้เข้ากัน นะครับอันนี้เขารู้สึกว่าเขาจะทดลองพวกผักสวนครัวเนี่ย มันปลอดสารพิษอยู่แล้วนะครับ อ่ะ ทำให้ลูกโต ผลผลิตดีนะเป็นหัวเชื้อเป็นหัวเชื้อเลยร้อยเปอร์เซ็นต์ครับร้อยเปอร์เซ็นต์นะ อันนี้ทดลองนะครับเป็นขั้นพื้นฐานนะไม่ใช่ว่า อ่า ในประเทศไทยก็ ยังไม่มีจำหน่ายนะครับ แต่เรามาทดลองก่อนว่ามันจะตอบรับอย่างไรนะครับอ่า อันนี้เดี๋ยวเราก็กวนสักหน่อย ครับ อ่ะแล้วผมก็เสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะฉีดพ่นด้วยครับอ่ะ แอนนิก้าออกเข้ามาสีขาวเลยนะครับตัวนี้ นะครับช่วยระบบรากนะครับเป็นแร่ธาตุนะ ฮะ แคนไซธรรมชาตินะครับ ใช้กับทุกพืชนะครับ อ่า ก็อาจารย์ออสก็ออสก็ก็ใช้อยู่ตลอดนะครับอาจารย์ออสที่อาอาจารย์แม่โจ้นะครับก็ใช้กับพวกเมลอนอะไรพวกนี้อันนี้ผมลองเอามาใช้กับทุเรียนบ้างนะครับ ถ้ามันดียังไงก็ก็ติดตามกันนะครับผมก็ต้องติดตามอยู่ตลอดนะครับอ่าพอเสร็จแล้ว โอเค วันนี้ สิ่งดีๆเรานำเสนอมานะครับอันนี้มันของนำเข้านะครับในประเทศใหญ่ยังไม่มีเป็นของนำเข้าจริงๆ ของประเทศสเปนนะครับอ่ะ อันนี้เราลดลาดเอาหนึ่งบัวเลยครับเนี่ยมันมีปัญหาเรื่องระบบรากครับ ผมทำไม่ผมทำผิดเองเพราะหลุมเนี่ยมันเป็นท้องกระทะ ตอนนี้ผมก็กระจายออกมาให้เป็นนูนหลังเต่าครับ ครับ ออกจะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้เรามาลดลาด ไอตัวแอนนาก้าอีกอีกครั้งหนึ่งนะครับได้แปดวันตอนนั้นผมทำไว้วันที่เก้าลดลาดไว้ที่เก้าวันนี้วันที่สิบเจ็ด สิบแปดก็เจ็ดแปดวันครับ แอนนาก้าใส่หนึ่ง อีกครั้งหนึ่งครั้งที่สองนะครับแต่ครั้งแรกที่ผมทำไปนะฮะ ที่ลาดลงไปครับ รู้สึกตอบสนองแล้วแตกยอดออกแล้ว ฟื้นขึ้นนะครับ ทุเรียน ไอปลูกมาได้ปีอันนี้หนึ่งช้อนนะครับหนึ่งช้อนหนึ่งช้อนใส่ ใส่หนึ่งบัวครับนะ อันนี้ก็จะเป็นครีมนะครับเนี่ยฮะเนี่ย แล้วเรามาลดรากครั้งที่สองนะครับวันนี้วันที่สิบเจ็ด สิบเจ็ดพฤศจิกาครับ นะฮะเป็นการทดสอบ สาร ตัวนี้นะครับ อ่าค่า พี เอช ของดินนะครับระบบรากอะไรพวกนี้นะฮะเชื้อราครับตัวนี้ แอนเนกานะครับแอนเนกานะครับครับอ่าแล้วก็ ทำเสร็จแล้วเราก็คนก่อนครับ คนตัวยาให้มันละลายนะครับมันจะออกเป็นเป็นสีขาวนะครับ ตอนนั้นเราก็นั่นแล้วก็ ผสมด้วย อ่าตัวนี้ครับอะมิโน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลโวอะมินนะครับอันนี้ของนำเข้าจากประเทศสเปน ครับ ผมว่าใช้แล้วมันตอบสนองผมก็ ดูแล้วมันแตกยอดนะครับ อันนี้เราใช้ได้ พร้อมพ่นนะครับพ่นแล้วดีครับอันนี้เราก็มาช่วยด้วยทางรากด้วยนะครับตัวนี้ เป็นสีนี้นะฮะ จริงๆเราจะใส่สักสิบซีซีอันนี้ก็สิบซีซีนะครับหนึ่งช้อนเนี่ยครับใส่ลงไปครับ กระละลายพร้อมกับ ไอตัวแอนเนก้านะครับ แอนเนก้าเป็นของเมืองไทยอันนี้เป็นของสเปนนะครับของนำเข้าครับ เราเสร็จแล้วนะครับนี่ครั้งที่สองนะครับ เพราะครั้งแรกแล้วเราใส่ไปแล้วมัน มันตอบโจทย์ได้ดีครับนะเราก็คนให้ละลายนะหน่อยนะครับหนึ่งหนึ่งหนึ่งบัวบัวขนาดนี้ครับนะ ฮะอ่ะ ครับเนี่ย แตกยอดแล้วครับเนี่ยยอดออกครับเนี่ยเนี่ย อ้วนแล้วนะครับ ถ้า ลดราดเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราก็จะพ่นมันก็สวยเหมือนกันนะครับก็ดีเหมือนกันนะครับเราลดราดเนี่ย หนึ่งบัวหนึ่งต้นที่เราทดลองไว้ฮะที่อันนี้สวนผมเองครับ เดี๋ยวนี้เป็นครั้งที่สองนะครับ สารตัวนี้ปรับสภาพดินนะครับปรับสภาพดินให้เป็นกลาง นะครับ ป้องกันเชื้อโรคเชื้อราอะไรพวกนี้นะฮะ